ครับ FC มานะครับผม
ลุงพล FC ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับได้ครับ เดี๋ยวออกไปกับแม่ยองนั่นแหละร่มแม่
FC มา โอ้เสืองามแต่ว่า
โอ้ขอตัวไหม
เออ
ขอตัวแม่
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ตกใจเลย
เฮ้ยมาแล้วโอ้ตกใจ
งานมา
ทำไมต้องสะดุ้ง
โอ้งานมาขึ้นคลิปทันที
งานมาทำไมต้องสะดุ้ง
มานี่มานี่มานี่
เข้ามานี่ครับเข้ามานี่ครับ ทำไมสะดุ้งอ่ะ
แปลมันจะได้ดีไหม
จะมีการขายหรือเปล่า
ขึ้นมานี่อ่ะ
ย้อนแสงครับต้องยืนทางนี้
มีไหม
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหกล้องสวยมาก พี่ฝากมาถ่ายก็ดีดี เอาแนวนอนนะครับ
เอาแนวนอนหรือว่าให้เขานอน สี่พูดให้ชัด
เออจ้าจ้าพูดให้ชัดที่จ้า
สวยมากครับ
ครับ Thank you very much ครับ งง
ๆ
ครั้งแรกครั้งแรก คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เอามาแล้วมาแล้วงานมา
พี่ถ่ายไหมพี่ ไม่ถ่ายเนาะ
เอาเลย
โอ้โหโอ้ เชฟพัฒน์สวัสดีครับโอ้โหรถหรู จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อน
อะไร
รถมาแล้วอ๋อมาแล้ว
รถหรูบุกนาลุงพลนะครับผม FC รถหรูบุกนาลุงพล
นี่รถหรูมา
รถหรูรถหรู
รถหรูมา
ตรวจสอบตรวจสอบ
แต่มีคนเหมือนกับจะร้อนตัวนะ
อาชิตต้องไปตรวจสอบอาชิต
ตัวนิดๆนะ
ที่เราคุยไว้หน้าคุยไปว่าไง ไปมึงจะได้ไง
โอ้โหรถหรูมา
กูไม่ได้บอกว่าพวกมึงนี่เลย
จ่าอาร์ตกำลังคุยอยู่นะครับจ่าอาร์ตกำลังคุยอยู่ FC โอ้โห
นิสัย นิสัย
ไปประมูลด้วย
เออได้เวลาทำงานแล้ว
เอาแล้วจ่าอาร์ต บุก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 
บุกนาลุงอีกแล้วคันที่สอง
บนลานบนลาน
บนลานเลยนะวันนี้
ถอยห่าง อาร์ตประกบพี่อาร์ตประกบ เอาแล้ว อันนี้เรายืนเฝ้าประตูเลยนะครับเนี่ย
รถหรูนะครับ รถหรูคันนี้ต้อง
ยืนเฝ้าประตูเลย FC
ประกบเลย
รอ คันที่สองแล้วนะวันนี้นะ
เฝ้าประตูเลยครับยังไม่ยอมลงนะครับผม
ยังไม่ลง
ไม่ยอมลง คุยอะไร
น่าจะกำลังคุยกันอยู่ นี่ครับก็
ยังครับ
บรรยากาศนะครับผม
ยัง
ผู้ที่ขาอยู่พ้น
คนที่พาคุณอยู่นู้นว่ะ
ผู้ที่ขาอยู่พ้นเพราะฉะนั้นผม
เมื่อกี้เห็นขับผ่าตรงนี้มาเลยนี่ ผ่าลานมานี่
เออ
ตรวจสอบ
เดี๋ยวรอก่อนขับผ่ามา
สองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็มีคันหนึ่งครับอันนี้ก็อีกคันหนึ่ง
พี่ทีตรวจสอบยังเมื่อกี้ ตรวจสอบยัง
ตรวจสอบแล้วตรวจสอบแล้ว
ผ่าน
ผ่าน
ใช่ไหมคนนี้นะ
ไม่กล้าดัก
ไม่กล้าดัก
ผ่านเลยไม่กล้าดัก
โอ้โหระดับพี่นาทีแล้วผ่านได้ไง
นี่ใครไม่
ปกติไฟตลอดนะ
ไปตลอดอะ
บวก
แต่งานนี้ต้องยอม
บวกตลอดยอม
อันนี้ต้องยอม
อันนี้ยอมนะ
โอ้พี่ทีนึงกับยอมนะครับ
หาลูกชายก่อน
พาไปดูนะ
พาไปดู ตรวจสอบ
ดูแล้วว่ารถปริศนานี่คือใคร
ตรวจสอบนี่นาทีบุกเองนะครับ ขึ้น
ไปแล้วพี่นาทีตรวจสอบแล้ว
ไปแล้ว
ต้องสแกนลายนิ้วมือ
นี่
โอ้สแกนลายนิ้วมือ
เอ้ย
บุกแล้วบุกแล้ว
เจอร้านกาแฟลูกไอ้ดีใจ
นึกว่าใครนะครับ
เฮ้ย
มาหาป๊าหาป๊า
อุ้ยเห็นพ่อแล้วเห็นพ่อแล้ว
หาป๊าหาป๊า
เห็นพ่อแล้วดีใจใหญ่เลย
จูน
สุดหล่อ
อะไรลูกอะไรลูก
น้ำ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 ขวด
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ
ทีน้อยนี่เอง
<laughs>
อะไรเจิน
โอ้โห
เกาหลีเกาหลี
หาป๊ามา
เกาหลี
ทำไมเกาหลีจังเลยเนาะ
สไตล์เกาหลีเนาะ
โอ้ย
ยังไงได้เกาหลีเนาะ
วินาทีพ่อลูกเจอกัน
เพิ่งตื่นแล้วเพิ่งตื่นเหรอ
ตื่น
โอ้
โอ้ย
โอ้ไม่กลัวกล้องเลยสุดยอดมาก
แจ๋วนี่แหละ
อาถาน
ลูกพ่อตัวจริง
ต่อยมวยต่อยมวยยังไง ต่อยมวยยังไง
โอ้หนุ่มเกาหลีมาถึงแล้วพี่น้อง
ป๊าป๊าสอนต่อยมวยยังไงต่อยมวย ต่อยมวยชกชก เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
สู่กล้องเลยสู่กล้อง
ดูดูดู
สู่
แต่เมื่อกี้ก็เห็นพ่อก็
เลย
เดี๋ยว
ดีใจใหญ่เลยนะ
ดูดูเดี๋ยว
สู่กล้องสู่กล้อง
ขอลงเพจด้วย
หอมแก้มยังแก้มก่อน
นนจุนบุกนาลุงพลนะครับผมคลิปนี้
หอมแก้มก่อนเรา
FC
หอมแก้มก่อนเราหอมแก้มก่อนเรา
ทีน้อยทีใหญ่
เขาลงกันไหมพี่น้องร้อนไหมเขาลงไหม
ฮะ ไม่ร้อน
ย่อนะ
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มก่อนเราหอมแก้มมาก่อนหอมแก้มดัง
หอมแก้มแล้วหอมแก้ม
มันตื่นแล้วบ่ฮะน่ะ
หอมแก้มแล้ว
ว้ายมาตื่นไงอ่ะ เจ
มันตื่นกับ
หอมแก้มก่อนเร็ว
อกล้องมาเนี่ยตื่นแล้ว
ไอ
นี
หอมแก้มยังไงหอมแก้มก่อน
่
สู่กล้องนี่เลยว่ะ
ไม่กลัวกล้องเลย ไม่กลัวเลย
กี่เดือน
ยอดเลย
พี่ที
ฮะ
กี่เดือน
ขวบแบบขวบป่าแล้ว
เจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าสัว
หอมแก้มหอมแก้มเร็วหอมแก้มป้าก่อนเร็ว แม่บ้านเรา
โชคดีที่ได้แม่
ได้ดีได้พ่อดิ
อะไรนะพี่คิด
ดีได้พ่อเลย
เออ
ได้แม่ดิ
โชคดีแล้วนนจุนเอ้ยที่ได้แม่ลูก
มันเจิน
เออ หนูโชคดีนะที่ได้แม่ลูกเนี่ยถ้าได้พ่อเนี่ยกำเลยลูก
ชกมวยไงชกมวยไงชกมวยไง
ชกมวย
ชกมวยไง
ชกมวยเร็ว
มาต่อไง
พ่อสอนชกมวยอุ้ยดูกับพ่อชิด
เอ้ยมองหน้ามองหน้าเอาเป้าอ่ะ
ชกมวยไง
สอนชกมวยเหรอเออ
ชกมวยไงชกมวยไง
มองตาไม่กระพริบ
ชกมวยไง ชกมวยไง
มองตาไม่กระพริบเลยดูดูดู
ชกมวยไง
ใส่เท้าใส่รองเท้าไป
ดู
ทางมาดู
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
อืม
ไปหาป้าแตนไปหาลุงกันไป
โอ้หน้าเกาหลีแล้ว
ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แท็กยังไงแท็กไงแท็กก่อน
นะ
สุดยอดเลยอ่ะ
แท็กก่อน
ไม่อายกล้องเลย
ตีเล็กมาแล้ว
ยังไงยังไง
แท็กก่อน
จะอายไงอยู่สายเลือดตั้งแต่นี่แล้วพ่อจัด
สาย YouTube สาย YouTube
พ่อจัดตั้งแต่
พอดีพ่อกำลังเริ่มทำ YouTube ไง
พ่อจัดตั้งแต่ตอน <laughs> อยู่ในสายเลือดแล้ว
มีขับยาวเลยใช่ไหม
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
กี่ชั่วโมงครับเดินทาง
ชั่วโมง
สกลนครสกลนคร
อ๋อ
ไป
ชั่วโมงนิดๆนะครับ
เฮ้ย
แท็กก่อนแท็กไง
เดิน
โอ้โหเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เดิน
โอ้
โอ
เดินมา
้
ได้เดิน
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ได้ยัง
จะสัวจะสัวนี่
เจ้าสัวน้อยเจ้าสัวน้อย
จะสัวน้อยเออ
เออโห
นอนเจ้าเขินอะไรเขินอะไร
ดู
เออ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรมา
โอ้โ
ลูก
มามา
หดู
มาครับก่อน
เออเออเออ
ไป เดิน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 
เอ้ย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 
เออ้
โอ
โอ้
แจ๋ว
ย
เฮ้ย
ยิ้มตลอดเลย
ไปไหนลูกไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนครับ
โอ้โหไปเลยไปเฉยเลย
เฮ้ย
ไปไหนครับ
เฮ้ย
เลยแม่อย่าพูดเลยครับ
เฮ้ย
เดิน
แจ๋ว
ว้าเพื่อนนี่
เดิน
เอ้ย
ยิ้มดีเลย
เอ้ยเอ้ย
เดิน
เอ้ย
หลานปูหลานปู
เออ
หลานปูปาริจิตนะ
เออ อ่า
เออ
ไปไหนลูกไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่โซ่โซ่โซ่
เฮ้ย โอ้โหเต็มที่
โชว์อยู่โชว์
เขากำลัง
เลยเต็มที่เลย
นี่
งานโชว์ดิ
สเต็ปแดนสเต็ปแดน
สเต็ปแดนสเต็ปแดนเออ
ดีใจที่มาหากันดีใจ
แดนแดนแดน
ดีใจดีใจ
ชกมวยไงชกมวยไง
สวัสดีค่ะ
ชกมวยไง
เออ
อยู่สวัสดีครับ
พี่โยเดี๋ยวครับ
มานี่เร็วลูกมานี่เร็วหาแบบหาป้าลูก
โอ้โห ไม่เขากำลังต้องเขากำลังอยาก
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
กำลังหัดเดินไง
เดินเขาอยากหัดเดิน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดีที่เองว่างๆเงี้ยชอบอ่ะ
หูหน้าไม่คุ้นเลยนะครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟค่ะ
อ๋อที่ว่าเป็นเลขาโอ้โหเลขาพี่ยูนะฮะเชื่อ
สวัสดีครับก่อน
โอ้โหเป็นสาวแล้วไม่เห็นนานแล้วนะเนี่ยอยู่ปอไหนละ
ตอบข้อสองค่ะ
ปสองละ
พูดมีหางเสียงด้วย
เจอกันตั้งแต่ไปเดินอยู่นครพนมจำได้ไหม
จำได้ไหม
ที่ลุงไปเดินอยู่นครพนมอ่ะ นู่นเดินพระธาตุพนมอ่ะ
นึกเร็ว
ดื้อมากเลยวิ่งมุมซ้ายมุมขวามุมซ้ายมุมขวาเลย นี่ก็เป็นเลขาพี่ยูนะครับ พี่ที พี่ที เลขาใช่ไหมครับพี่ อ๋อเลขา เปิดตัวแล้วครับเปิดตัวเปิดตัว FC เปิดตัว
เลขาชื่ออะไรครับเลขาพี่ที
ชื่อโฟค่ะ
โฟนะครับ นี่ครับ
one two three four five
เลขากับน้องเชอ
เชอ
น้องเชอ